หรือลบให้ดูที่ค่าสมบูรณ์ค่ะ ค่าสมบูรณ์
เฮ้ยพี่เห็นของผมปะ
ตอบแบบนั้น
อันไหน
เออหูฟังไหม
จำนวนบวกมีค่ามากกว่าตอบบวก
อ๋อ
โอเค
เฮ้ย
เป็น x บวก y บวก z โดยวิธีที่ผมชอบสุดก็คือ determinant แต่อันเนี้ยผมจะใช้วิธีแบบ basic ก่อน
เฮ้ย หยุดก่อนดิ
ฮะ
กูบอกว่าหยุดก่อน กูเรียนออนไลน์อยู่
อะไรนะ
ก็บอกว่าหยุดก่อน กูเรียนออนไลน์อยู่ เอาไปเก็บ
Achievements.
เชี่ย
Poem. 31 lines.
เชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์
ามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับ
มึงยังจะเสียงดังอีกเหรอวะแม่งกูเรียนกูก็เรียนไม่รู้เรื่อง มึงยังเสียงดังเสียงกูอีก
เฮ้ยเดี๋ยว
กูเรียนกูก็ไม่รู้เรื่อง
ใจเย็นใจเย็น
แล้วกูเรียนเรื่องเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษพี่
แม่งอยู่ดีเรื่องคำนวณแคลคูลัสไปเรื่องหวยได้ยังไงไอ้สัตว์
ขอโทษพี่เฮ้ย